ฮัลโหล วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้ว ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้ออกไปไหนกันใช่ไหมคะ เราก็เลยจะมารีวิววันนี้นะคะก็คือการย้อมสีผมเองที่บ้านนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือจะสังเกตได้ว่าผมเรามีสองสีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแบบชัดๆไว้ให้ดูกันนะคะ นี่เลย ก็คือว่าผมเราตอนนี้เป็นสองสีค่ะ เอ่อ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบเพิ่งงอกใหม่ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลที่แบบหลอกออกทองทองส้มๆที่เราย้อมไว้ได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสมาเปลี่ยนสีผมกันนะคะ ซึ่งสีผมที่เราจะใช้กันเนี่ยก็คือตัวนี้เลย จ้า นี่นะคะก็คือ mise en scene นะคะ ของเกาหลีนั่นเอง ซึ่งเราจะใช้เป็นสี Primer แล้วก็ใช้สีนี้ค่ะ Metallic ash ของพี่จีนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงสี Primer กันก่อน เนื่องจากว่าผมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดำนะคะ แบบเข้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาลง Primer กันก่อน ซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะพอเราแกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะมีตัวนี้ ก็จะมีนี้เขาก็จะมีเป็นเซตมาให้เลย เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นครีมบำรุงผมนะคะ หลังจากที่เราย้อมเสร็จแล้ว แล้วก็นี่เลย ก็จะประกอบไปด้วยถุงมือ และผ้าคลุมผมนั่นเองนี่นะคะก็จะเป็นผ้า เหมือนกับว่าให้เราคลุม คลุมอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีถุงมือ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เป็นเสื้อสีดำจะได้ไม่เลอะนะคะ ไม่เลอะง่าย เวลาเราย้อม ก็เลยล่ะ เราจะลงตัว Primer ตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วเขาก็ถามพี่เขามานะคะ เขาบอกว่าให้เว้นไว้สักวันถึงสองวันนะคะ ให้สี Primer เนี่ยมันออกมาก่อน แล้วเราถึงจะไปลงสีนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีนี้เนี่ย Metallic ash เนี่ย มันจะออกประกายม่วงๆอย่างนี้ อ่า เราจะมาดูกันว่าเราลง Primer ตัวนี้เนี่ย ก็คือตัวนี้ว่าจะได้สีแบบนี้หรือเปล่านะคะ เราก็จะมาแบ่งผม ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาผสมก่อนดีกว่า ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เบอร์สอง เขาบอกว่าเวลาผสมเนี่ยห้ามเขย่านะคะ ให้เรา วนๆเอาสักยี่สิบรอบค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเอาตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเนี่ยใส่เข้าไปในเบอร์สองนะคะ เรามาใส่กันเลย แบ่งผมกันก่อน ใส่ถุงมือเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ลงสีกัน เราจะลงสีด้านล่างฝั่งนี้ก่อน เราเขย่าเสร็จแล้วเราก็จะมาบีบกันเลย โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็คิดว่าเราน่าจะลงครบ ทั้งหัวแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็จะบอกว่าเออมันไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเหมือนกับ โฟมย้อมผมที่เราเคยใช้มาแต่ก่อนนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันเยอะมากๆ คือนี่ก็คือคิดว่าน่าจะท่วมแล้ว แล้วก็ยังเหลืออยู่นะคะ ซึ่ง เขาให้มาเยอะจริง ก็เดี๋ยวเราจะรอหน้ากล่องเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรารอ ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะเป็นสีนี้ แต่ว่าถ้าเรารอ สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะเป็นสีนี้ แต่ว่าเขาให้แม็กซิมัมได้แค่ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรอ ยี่สิบห้า นาที สักครึ่งๆแล้วกันกลางๆว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่ยังเหลืออยู่เลยดูสิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรารอสัก ยี่สิบห้า นาที แล้วผมที่ได้จะเป็นสียังไง เดี๋ยว ไปรอดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปสระผมมาแล้ว เพราะว่ามันครบเวลาเราใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ไปสระผมมาแล้ว ซึ่งสีที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ จาก before แล้วก็ after แล้วก็จะถ้าดูจากชาร์ตแล้วเนี่ย สีผมเราตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ อ่า ประมาณตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ประมาณน่าจะประมาณอันนี้ อ่า คล้ายๆอยู่เนาะ ดูสิ โอเค เดี๋ยวเราไปไดร์ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีจะประมาณไหนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นสีผมประมาณนี้ที่เราได้เลย อ่า หลังจากที่ไดร์แห้งแล้ว ก็นี่นะคะ รู้สึกว่าสีมันจะสว่างขึ้นเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี่ อ่า ไซส์นี่ประมาณนี้ ประมาณอันนี้ สีเบอร์นี้นี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณตามเบอร์นี้เลยในกล่องที่เขาให้มา ซึ่งโดยรวมเราก็ถือว่าโอเคนะ สวยอยู่นะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักสีตรงนี้ อ่ะ ให้ดูก่อน เดี๋ยวเราจะพักสีตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งวัน แล้วเดี๋ยววันมะรืนเราจะมาลงสีนี้กัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เดี๋ยวพักไปก่อนเนาะ เผื่อว่าสี Primer เนี่ยมันจะออกชัดมากขึ้นนะคะ และนี่นะคะก็เป็นสีผมตอนที่เราไปออกแดดนะคะ นี่สีผมสวยมากๆเลยเวลาโดนแสงแดด ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สามสี่ วันละที่เราพักสีผมนี่อ่ะให้ดูแบบ
ไม่ได้
อีกทีนึง
จะมาจะมาจริงนะ
นี่นะคะ ก็นี่ อ่า เสร็จแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาลงสีนี้กัน
จะมาลองชิมกัน
สีนี้นะคะ
นะคะ
ชื่อว่า Metallic Ash นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสีมันจะตรงตามแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ดูชาร์ตตรงนี้นะคะ สีผมน้องก็จะประมาณนี้ เราก็น่าจะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นก็มาแกะกล่องกันเลย ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเบอร์นี้ เบอร์สอง เบอร์หนึ่งนะคะ
โอเค
แล้วก็เบอร์สามที่เราจะต้องผสมกัน
โอเค คืออะไรนะ
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ งั้นเดี๋ยวเรามาผสมกันเลย นี่นะคะเราก็ใส่ถุงมือเสร็จแล้ว แล้วก็แบ่งผมแล้ว แล้วก็ทานี้ใส่นี้เรียบร้อย แล้วก็จะมา ลงสีกัน มาลงสีกันเลย เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปั๊มออกมา โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ชโลมทั่วผมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา ดูว่า ผมที่เราชโลมไว้สีม่วงเนี่ย โฟมมันก็ออกเป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสีที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย และนี่นะคะก็เป็นสีผมที่เราย้อมเสร็จแล้ว แล้วเราก็สระเสร็จแล้ว เราใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ในการย้อมครั้งนี้ก็นี่เลยให้ดูใกล้ๆชัดๆนะคะว่าสีเป็นสีประมาณไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแนบรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนบวิดีโอไว้ว่าตอนที่เราเนี่ยไปออกแสงแดดเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลย และนี่นะคะก็เป็นสีผมที่เราออกแสงแดดนะคะ ตอนที่แดดไม่แรงมาก ก็คือสีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะสีออกแสงแดดก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าดูจากในกล่องเนี่ยก็จะได้ประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณสีที่สอง นี่เลยให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือว่าส่วนใครที่อยากรู้นะคะว่าสีตัวนี้เนี่ยยาย้อมผมตัวนี้หาซื้อได้จากที่ไหนนะคะ ก็มีตาม Shopee Lazada นี่ก็มีนะคะ หรือว่า Watsons Boots อะไรนี้ก็มีนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ คลิปรีวิวไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย